เอาละครับผมก็เป็นคลิป Q and A นะครับผมตอนนี้ทีมงาน Esports Alliance ก็คัดคำถามของทุกคนที่สงสัยเกี่ยวกับทีมงานเกี่ยวกับตัวพี่บอม พี่เฟรม พี่เลิฟ แอดมิน หมูหรือคนอื่นๆนะครับผมเข้ามาในช่องนะ ตอนนี้ก็คือคัดมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทยอยตอบกันทีละคำถามในคลิปนี้เลยครับ
สวัสดีครับผม ผมเฟรมครับ ชื่อจริงสุพนัทวรรณแสงคำครับผม อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ
สวัสดีครับ ชื่อเล่นชื่อมาโนดนะครับ โนดเนี่ยแหละครับ
ชื่อเล่นฟ้าครับ
ชื่อเล่นชื่อเลิฟครับ
ก็ชื่อบอมนะครับผม อายุ สามสิบเอ็ด ปีครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมอาร์ตครับผม ก็อายุ ยี่สิบสอง ปีครับ
สวัสดีครับ ชื่อหมูนะครับ ตำแหน่งเป็นกราฟิกของ EA ครับผม
ทำกราฟิกครับผม ทำรูปภาพครับ
ตำแหน่งเป็นแอดมินครับ แล้วก็เป็นคน direct ภาพประมาณนั้น
หน้าที่ก็เป็น shoutcaster หลัก แล้วก็หน้าที่รองก็จะเป็นการทำคอนเทนต์นะครับผม วางตารางสคริปต์ พี อาร์ อะไรต่างๆ พวกนี้ครับผม
ทำ motion graphic ครับ
หน้าที่ของผมใน Esports Alliance คือจริงๆคือ Director นั่นก็คือดูแลทุกอย่างดูแลทั้งเรื่องของงานเรื่องของอ่าน้องๆในทีมนะครับผมเรื่องของค่าใช้จ่ายทั้งหมดนั่นเองนะครับผม
ก็ตำแหน่งที่นี่ตอนแรกมาเป็น project manager ฮะ แต่ช่วงหลังก็เป็นผักแล้วเริ่มจับฉ่าย มีหน้าที่แบบคอยช่วยเหลือตรงไหนรั่วก็ไปอุดเอาตรงนั้น ใช่ก็อุดไปทั่วตอนนี้ เหลือแค่นี้แหละกราฟิก คือถ้าเปิดกราฟิกเป็นเมื่อไหร่ก็คือออลาวของแท้แล้วที่เนี่ย
วีรกรรมที่แสบที่สุดเหรอ เอาแบบจริงจังเลยปะถ้าเอาแบบจริงจังนี่โดนไล่ออกได้เลยอะ
ถ้าอยู่ที่นี่ผมไม่ค่อยได้แกล้งใครแล้วแหละครับ ก็อยู่สบายๆอย่ามายุ่งกับผมก็พอครับ
จริงๆของพี่อะเยอะเยอะเลยอะพี่เป็นคนชอบแกล้งน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าคือการที่ผมถ่ายรูปเวลาใครเขาพลาดคือออฟฟิศเราเวลาใครพลาดอะไรจะต้องเสีย ยี่สิบ บาทอะวีรกรรมของผมคือทำยังไงก็ได้ให้โต๊ะพี่หมูหรือแอดมินหมูเนี่ยมีขยะเยอะที่สุด แล้วผมก็ถ่ายให้เขาจ่ายนั่นแหละคือผมสะใจที่สุดแล้ว
ไม่ค่อยมีนะเพิ่งมาเป็นเด็กใหม่ อย่างมากก็ โพสต์ Facebook ไอเลิฟนี่แหละ อย่างที่บอกอ่ะมัน <laughs> งานมันเยอะ <laughs> ไม่ค่อยว่าง
ก็แกล้งคนออฟฟิศแบบ
ใส่เกลือไง
เออใส่เกลือประมาณนั้นใส่เกลือ ใส่เกลือในน้ำแข็ง ใส่เกลือในน้ำอะไรพวกนี้ฮะ
แต่ที่สุดเลยเลิฟตอนนั้นจะออกประตูเนี่ยยังมีร่องรอยอยู่เลย เบียดมันกระแทกมันชนกระแพงทะลุเลยแล้วยังมีรูอยู่เลยกำแพงอ่ะ
ไม่มีวีรกรรมใหญ่ๆแต่ผมจะเป็น feel คนประมาณแบบว่า คือใครหันหลังผมพร้อมแทงทั้งหมด
แต่สุดคือมาทำงานสาย
ไม่ใช่ ไม่ใช่แต่สุดอืมมันก็คือเรื่องของการแกล้งน้องๆแหละครับผม เพราะว่าผมนั่นแหละด้วยด้วยที่ชอบเล่นแรงหมายถึงว่าเล่นแกล้งแรงอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะถือว่าเป็นวีรกรรมที่แสบที่สุดแหละแล้วคือผมแกล้งทุกคนไงแกล้งทุกคนแม้กระทั่ง ซี อี โอ บริษัทหรืออะไรเงี้ยผมก็แกล้งหมดแหละนะครับแซวหมด
ทีมฟุตบอลที่ชอบ
พี เอส เช่ครับ พี เอส จี
ก็ชื่นชอบแมนซิตี้ครับ
ตอบได้มากกว่าหนึ่งทีมไหมตรงนี้
ผู้หญิงอะผู้หญิงอะพี่ชอบหลายคนเหมือนกันแหละ
เอาออกได้ไหมตรงเนี้ยถ้าดูทอนแนมฮอสเปอร์นะ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
เชลซีลอนดอนอิทบูครับผม
เคยชอบอาร์เซนอลครับ
ชอบลิเวอร์เพราะอะไรเหรอเอ่อ จริงๆต้องบอกว่าเคยเกือบจะเชียร์แมนยูแต่ว่าตอนนั้นอ่ะเราเรารู้สึกว่าเพื่อนๆเราที่เป็นรุ่นรุ่นเดียวกันแล้วก็เป็นรุ่นรุ่นพี่เราที่เตะฟุตบอลด้วยกันเนี่ยเขาเชียร์แมนยูหมดเลยเขาเชียร์แมนยูหมดเลยเราก็รู้สึกว่ามันไม่สนุกอ่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะแล้วเราเราก็เลยไปหาว่าทีมไหนที่เขาไม่ชอบแล้วเราก็เชียร์ทีมนั้นแค่นั้นเลยอ่าจริงๆมีอยู่สองคนที่แบบ ดูแล้วสนุกนะอ่าก็คือลิทมาเน่นคนหนึ่งแล้วก็อัลเบิร์ตลิเอลี่หรือลิเอล่าเนี่ยแหละแบ็คปีกซ้ายอ่ะสองคนที่ดูสนุก
ใครเขาถามเขาถามนี้
ต้องเป็นจานบอมอยู่แล้วผมผมให้สัก หมัดเดียวอะ
ก็พี่บอมอยู่แล้วครับคือเฟรมมัน หงิม
คือถ้า skill ปากเนี่ย เฟรมนี้แบบแดกขาดเลยแต่ถ้าวัดกันด้วย logic based on true ก็คือบนพื้นฐานความเป็นจริงบอมก็น่าจะแบบ ได้มากกว่า
ผมให้บอมบอมยังไงก็กินดูทรงดินักกล้ามกับกุ้งแห้ง
เฟรมอยู่แล้ว ผมเชื่อในตัวน้องชายผมสปิริตของวัยรุ่นน่ะ เลือดร้อนน่ะ แต่ผมบอกเลยชีวิตผมอ่ะ ฝากอยู่กับเก้าอี้นี้จริงๆวะเนี่ย คือคนอื่นอ่ะมันตัวเล็กไง แล้วผมอ่ะมันตัวใหญ่ไง นั่งไปไม่รู้ว่าล้มหัวทิ่มตอนไหนเนี่ย ก็ดู
ถ้าเป็นวงเนี่ยผมตอบได้แน่นอนคือโลโมโซนิกครับ นี่ครับ นี่คือผมไปสักมาเลยนะ
มันก็แล้วแต่ช่วงเวลาครับก็ ช่วงแรกๆก็มีชอบแบบพวกฮิวโก้พวกพี่ฮิวโก้พี่อะไรอย่างนี้แล้วก็มีฮิปฮอปก็ชอบไทเทเนียมครับ
เพลงไฟรักนะของวง Clash
เอาเป็นแนวดีกว่า เพราะว่าถ้าชอบเพลงอะไรมันเจาะจงไม่ได้ ชอบเพลงแนวพวกแรปก็พวกยังโอม พวกแรปอะต่างๆไดมอนด์วันมิวอะไรพวกนี้ชอบฟังแนวนี้นะครับผมทุกเพลง
ชอบล็อก เพลงล็อกฮิปฮอปวง My Chemical Romance
หลังๆชอบป๊อปฟังป๊อปเออ ไม่ใช่ไม่ใช่ป๊อปปองกูลไหมล่ะป๊อปอดิเรกไหนวะ ป๊อปหลังๆฟังป๊อปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยเพลงสากลอะไรเงี้ยฟังหมดเลยนะ
วงที่ผมชอบจริงๆ น่าจะเป็น Tattoo Color ครับ แล้วก็เพลงที่ชอบน่าจะเป็น ขาหมูแล้วกัน
สักท่อนนี้สักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่ง
สักท่อนหนึ่งเหรอ
ประมาณสักท่อนหนึ่ง
เกลียดละคร โอเค ยังไม่ทัน
ถ้าใครเจ้าชู้เจ้าชู้ทุยเจ้าชู้ที่สุดน่าจะเป็นแอดมินเลิฟ อันนี้ไม่ได้ใส่ร้ายนะตอบความจริงนะ หลายๆคนอาจจะมองว่าผมแต่ไม่ใช่เลยนะแอดมินเลิฟครับผม
ผมว่าน่าจะโกเฟมครับโกเฟมกับโกเลิฟนี่พอๆกันเลยครับ คือเขาบอกว่าต่างคนต่างบอกว่าน้อยกว่าแต่ว่าผมว่าน่าจะพอๆกัน
ตาม step แล้วถ้าเขาลือกันเนี่ยคือพี่เลิฟมาเลย top top หนึ่งแน่นอนคนนี้ คือเดินผ่านโต๊ะก็คือ ต้องดูหญิงอ่ะ
น่าจะเป็นเลิฟนะ คือ เรียกว่าแบบ หนึ่งหนึ่งนาทีเขาสามารถคุยได้สามคนอะ
พี่เลิฟครับ ไม่โจ๊กนะอันนี้ไม่โจ๊กนะอันนี้จริงๆนะพี่เลิฟครับ
เจ้าชู้ที่สุดไอ้เลิฟไอ้เลิฟเจ้าชู้ที่สุดที่สุดเลยเบอร์หนึ่งเลยของ EA เลย
พี่บอมกับเฟรมเนี่ยเบียดเบียดกันมา รองลงมาคือผมแล้วผมบอกให้
โคตรเกลียดเลย ทำไมแล้วทำไมคนอื่นตอบตอบว่าเลิฟอ่ะ
คนอื่นตอบว่าผมอ่ะคือผมอ่ะผมไปกดติดตามเพจเยอะแบบเพจแบบครับอีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผู้ชายมันกดปกติอยู่แล้วแต่หน้าฟีดผมอ่ะมันจะขึ้นบ่อยไงเขาชอบคิดว่าผมอ่ะนั่งดูส่องหญิงไปเรื่อย
มันไม่ได้แค่กดติดตามเพจ มันคุยแชทกับผู้หญิง ทีหนึ่งสามคนสี่คน
เฮ้ยนี่มันเบรกผมไป
เรียบร้อยดอกนี้
ไม่มีไม่มีไม่มีครับผม
เสียซิงตอนอายุเท่าไหร่ครับ
<laughs> เสียสิ่งหน่อยอยู่เท่าไหร่
ตอนปีหนึ่งครับเพิ่งเปิดซิงตอนปีหนึ่งเลย
จริงๆก็สักยี่สิบแปดยี่สิบเก้านะประมาณนี้นะ ดูตาด้วยจริงใจปะ จะสักสิบหก สิบหกสิบเจ็ดนะมมสี่มห้าประมาณนี้นะ
สิบหกมห้าสิบหก
ตอนอายุ ยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนี่ยแหละแก่
ที่ไหนเนี่ย
ที่โรงพยาบาลครับผม
โรงพยาบาลไหนครับ
โรงพยาบาลหัวเฉียวครับ
เสียสิ่งตอนสิบสี่ครับ สิบสี่ครับสิบสี่
อ๋ออันนี้ผมไม่บอกครับ ไม่บอกใช่ใช่พี่ไม่เอาไม่เอาไม่
บ้านไหนบ้านไหน
โอ้ตั้งแต่เรียนนั่นแหละพี่ก็มาพวกช่วงมัธยมเนี่ยแหละพี่
มหนึ่งครับ เป็นเป็น มันเป็นวันที่ฝนตกบรรยากาศได้แล้วแบบกลับบ้านทางเดียวกันผมก็ชวนไปบ้านแค่นั้นเลยฮะ
ทำไมถึงชอบผมมันไม่ได้ชอบหรอกใช้คำว่าบางจังหวะ เขาจะชอบกวน กวนผมกวนพี่ผมบ้างแหละเพราะเขาเป็นคนกวนตีนนะ
เหมือนกระสอบทรายอ่ะกระสอบทรายที่เดินหาคนอื่นอะ
คือไม่อยากแกล้งแม่งนะบางทีแบบเฉยๆเบื่อไม่อยากแกล้งอะไรเงี้ยแต่มันก็จะแบบไฟฟ้าเออเนี่ยไฟฟ้าอะไรเออ
ไม่ไม่ได้ชอบแกล้งแอดมินเลิฟแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันไม่โดนแกล้งอ่ะมันก็จะมาเล้าหรือ มากวนส้นตีนเพื่อให้คนอื่นเนี่ยแกล้งมันอันนี้จริงๆอันนี้เรื่องจริง
อ๋อเพราะว่าเขาชอบ กวนประสาทคนอื่นครับคือเขาไปเหมือนอ้อนนะครับ
แล้วเวลาเราไม่เล่นกับมันนะมันจะมาอ้อนเรา แต่พอเราเล่นกับมันนะไม่ก็อ้อนเราอยู่ดียังไงมันก็โดนนะครับตัวมันจะโดนอ่ะมันโดนเพราะตัวมันเอง
ไม่รู้ว่าผมผมเป็นคนที่แบบว่า เวลาอยู่เฉยๆอะชอบไปแหย่คนอื่นให้เขาแกล้งให้เขาหงุดหงิดเลยแต่แบบ พอไม่โดนแกล้งก็รู้สึกแปลกๆคือหลักๆแล้วคือผมโดนแกล้งนั่นแหละผมชอบโดนแกล้งเลยอ่าที่มาของทีมเก้าแปดเจ็ดคือเหมือนเป็นรหัสของกลุ่มมากกว่าครับที่แบบใช้รหัสนี้กันมาตลอดไม่ว่าจะเป็น ที เอส Discord หรืออะไรเงี้ยเวลาเข้าห้องก็จะเป็นกับเก้าแปดเจ็ด ก็เลยเอาชื่อเนี้ยมาใช้กันเป็นชื่อทีม ส่วนประสบการณ์สำหรับทีมนี้ผมมองว่าผมเสียดายนะผมจบที่อันดับที่ห้าของประเทศซึ่งอันดับ หนึ่งถึงสี่ เนี่ยได้ไปแข่งต่อในรายการชิงแชมป์โลก ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับไปแก้มืออีกครั้งถ้ามีรายการแข่งครับผม
แอดเลิฟมีแฟนรอบละกี่คน
นี่ มีแฟนรอบละกี่คนมีแฟนรอบละคนเดียวครับ คนเดียวเลย
ทำไมเขาถาม
ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาอาจจะเห็นผมเขาเหมือนกับที่เขาบอกกันว่าผมคุยเยอะจริงๆผมไม่ได้คุยเยอะนะผมคุยคนเดียว ผมไม่ได้เจ้าชู้แค่แบบ ผมชอบส่องเฉยๆ
อ่า ยากว่ะ เอาจริงก็คือใช้กันใช้คำว่าจากกันด้วยดีดีกว่า
ผมจำได้เลยว่าในในช่วงสองชั่วโมงสุดท้ายอ่ะคือได้กลิ่นเลือดในคอตัวเองอ่ะออกมาแล้วแต่ว่าก็ต้องแบบเต็มที่